วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องอีเอี้ยงน้อยกับควายตู้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีควายตัวหนึ่งชื่อ เจ้าตู้ กำลังกินหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ในทุ่งนาอันกว้างใหญ่ เจ้าตู้เป็นควายที่ขยันขันแข็งเชื่อฟังเจ้านายและทำงานหนักแต่เจ้าตู้มีปัญหาใหญ่คือมักถูกแมลงรบกวน แมลงวันแมลงหวี่บินตอมตัวเจ้าตู้ทั้งวันเจ้าตู้พยายามไล่แมลงด้วยวิธีต่างๆแต่ก็ไม่เป็นผล โอยน้อช่างรำคาญเสียจริงๆเลยแมลงพวกนี้ ขณะนั้นมีนกเอี้ยงน้อยตัวหนึ่งชื่อ อีเอี้ยง อาศัยอยู่ในป่าใหญ่วันนี้อีเอี้ยงออกบินไปหาอาหารและได้พบกับเจ้าตู้
อีเอี้ยงจึงบินลงมาเกาะบนหลังของเจ้าตู้และถามว่า เจ้าคือใครมาจากไหน
เจ้าตู้เลยตอบว่า ข้าชื่อตู้เป็นควายมาจากฟาร์มแห่งหนึ่ง ข้าถูกนายจ้างพามาเลี้ยงที่นี่
อีเอี้ยงพูดต่อว่า ข้าชื่ออีเอี้ยงนะเป็นเกี้ยงอาศัยอยู่ในป่านี้ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเลย
เจ้าตู้ตอบว่า ข้าก็เพิ่งมาที่นี่เช่นกันข้ารู้สึกเหงา ไม่มีเพื่อนเลย
อีเอี้ยงพูดว่า งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะข้าจะคอยมาหาเจ้าบ่อยๆ
เจ้าตู้ดีใจมากและทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน อีเอี้ยงมักจะบินมาหาเจ้าตู้ทุกวัน คอยพูดคุยและเล่นทายปัญหากัน วันหนึ่งเจ้าตู้กำลังนอนแช่โคลนเพื่อคลายร้อนทันใดนั้นอีเอี้ยงตัวน้อย บินมาเกาะบนหลังของเจ้าตู้เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำ
อีเอี้ยงมองดูเจ้าตู้ที่เต็มไปด้วยแมลงและพูดว่า พี่ตู้เป็นอะไรไปหรือเปล่าจะทำไมถึงมีแมลงตอมตัวเยอะขนาดนี้
ข้าถูกแมลงรบกวนจนแทบจะทำงานไม่ไหวข้าลองไล่แมลงด้วยวิธีต่างๆแต่ก็ไม่เป็นผล
นกเอี้ยงพูดว่า ข้ามีวิธีช่วยพี่ตู้นะ
จริงๆ เหรอถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดีสิข้าทนทุกข์ทรมานมานานมากแล้ว เจ้าตู้พูดอย่างดีใจ
จริงๆจะเพราะข้าจะกินแมลงบนหลังของท่านให้หมดเลย อีเอี้ยง ก็จับแมลงกินไปเรื่อยๆจนหมด
แมลงเริ่มทยอยหายไปเจ้าตู้รู้สึกสบายตัวขึ้นมาก ในที่สุดแมลงก็หายไปหมด เจ้าตู้ได้กล่าวขอบคุณอีเอี้ยงเป็นอย่างมาก วันหนึ่งฝนตกหนักมากอีเอี้ยงบินมาหาเจ้าตู้ไม่ได้ เจ้าตู้รู้สึกกังวลมาก กลัวว่าอีเอี้ยงจะเปียกฝน อีเอี้ยงจะเป็นยังไงหนอ
เช้าวันต่อมาฝนหยุดตกอีเอี้ยงรีบบินมาหาเจ้าตู้แต่เจ้าตู้หายไป อีเอี้ยงบินวงเวียนหาเจ้าตู้ทั่วทุ่งหญ้าแต่ก็หาไม่เจอมันเฝ้าถามสัตว์อื่นๆก็ไม่มีใครเห็นควายเลย อีเอี้ยงได้เฝ้าถามนกตัวอื่นๆที่กำลังบินบนท้องฟ้าว่าเคยเห็นควายสีดำหรือไม่ แต่นกทุกตัวก็บอกว่ามองจากท้องฟ้าควายมันก็เหมือนเหมือนกันหมด พอดีซีบราผ่านมานกเอี้ยงจึงตะโกนไปว่าพี่ซีซีเห็นพี่ตู้สีดำผ่านมาทางนี้ไหม
ไม่เห็นเลยจ้า
นกเอี้ยงไม่ย่อท้อตามหาพี่ตู้ต่อไป อีเอี้ยงตามหาควายตู้ด้วยความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่มีใครเจอเลย พี่ตู้พี่เป็นยังไงบ้างนะ อีเอี้ยงรู้สึกเสียใจมากบินไปร้องไห้บนต้นไม้ใหญ่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคุ้นเคย
อีเอี้ยงเจ้าเป็นอะไร เจ้าตู้ตะโกนถาม
นกเอี้ยงน้อยดีใจมากบินลงมาหาเจ้าตู้ ข้าดีใจที่เจอเจ้าเจ้าหายไปไหนมา อีเอี้ยงถาม
เจ้าตู้ตอบว่า ข้าถูกนายจ้างพาไปไถนาข้ากังวลว่าเจ้าจะหาข้าไม่เจอ จึงรีบมาหาเจ้านกน้อยเอ๋ย ทุกๆวันนกเอี้ยงจะเกาะหลังควายตู้ตลอด ซึ่งเป็นภาพจำของสัตว์ ในละแวกป่าจนชิน และรับรู้ถึงมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ และแน่นแฟ้นของสัตว์สองเผ่าพันธุ์นี้ ทั้งสองได้ช่วยเหลือกันและมีความสุขมากที่ได้อยู่ด้วยกัน ขอบใจเจ้ามากนะที่พาข้ามาเล่นน้ำ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้เกิดความสุข มิตรภาพเกิดขึ้นได้จากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การพึ่งอาศัยกันเป็นสิ่งที่ดี และนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลง